สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
DoubleA Channel ครับผมวันนี้ผม
ครับผม
A Mr. M ครับ
ครับผมเอที่ปรึกษาการขายอีซูซุเมโทรงามวงวานครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานครับผมแล้วก็อยู่กับเจ้า
ครับพี่เอครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Isuzu Mu X รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเครื่อง 1,900 นะครับในเกรด Elegant Gear Auto นั่นเองครับพี่เอนะครับที่วันนี้
ตัวนี้ ราคา
ราคาอยู่ที่ 1,349,000 บาทเท่านั้น
1,349,000 บาท ตัวนี้เป็นตัว
ใช่
Elegant ก็คือเท่ากับว่าเป็นตัว
พูดง่ายๆเป็นตัวรองท็อป
รองท็อป
นะครับรองท็อปที่ฟังก์ชันค่อนข้างคุ้มค่าในค่าตัวที่เขามีมานะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของนวัตกรรมใหม่ของ Isuzu ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะนั่นคือ
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับจากโรงงานเลย
ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงาน
ซึ่งเป็นสเปคมาตรฐานซึ่งมีอยู่ในเกรดเจ้าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่มีฝาท้ายไฟฟ้าเข้ามานะครับก็คือในเกรด Elegant
ก็คือจะมีที่ Elegant แล้วก็ไปที่ Ultimate เป็น2รุ่นที่จะมีฝาท้ายไฟฟ้า
กับเกรด Ultimate ใช่ครับ ใช่ครับก็
งั้นก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานการตั้งค่า
ใช่ ครับ ครับผม
นะครับผม
ถูกต้องเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านที่อาจจะดูข้อมูลประกอบอยู่
อ่ะฮะ
นะครับว่า Isuzu Mu-X เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าจุดขายตรงไหนนะครับแล้วก็เจ้าประตูไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งอีกระบบใหม่ของ
อ่า
Isuzu ที่เพิ่งเคยจะนำมาใส่ในรถ Isuzu ที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับคือเดี๋ยวผมก็วันนี้ขออนุญาตว่าจะมาพาคุณผู้ชมนะครับที่ดูในคลิปอยู่เนี่ย
อ่ะฮะ
ได้รู้ว่าเจ้าตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันมีการใช้งานยังไง
อ่ะฮะ
นะครับมีประโยชน์ยังไงนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าที่ถูกต้องนั่นเอง
อ่า โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นะครับก็คือเดี๋ยวตัวของวิธีการใช้งานประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่เอจะนำเสนอในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้งานว่ามีการเปิดใช้งานยังไงบ้างนะครับวิธีแรกเลยนะครับขออนุญาตถ้าเป็นเกรด Elegant นะครับตัวนี้กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจแบบ Genius Entry นะครับ
เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะมากับระบบ
ใช่เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับใช่ครับมาพร้อมกับระบบ
Push Start
Push Start ในรถนั่นเองนะครับทีนี้ในปุ่มนะครับขออนุญาต จะมีปุ่มล็อกปลดล็อกและก็ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าที่อยู่ในกุญแจด้วยนะครับวิธีการใช้งานเราแค่กดนะครับ ค้างไว้ประมาณ3วิ นะครับตัวรถจะมีเสียงร้องดัง2ครั้งนะครับเท่านั้นเองนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเราก็จะเปิดขึ้น ได้อย่างอัตโนมัติได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็วิธีการปิดจากรีโมทเราก็เพียงแค่กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับในส่วนของการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับวิธีที่2 นะ
เท่ากับว่าตอนนี้จะเปิดได้หลายวิธีมากกว่าเดิมถูกไหมครับน้องเอ
ครับ ใช่ครับทั้งหมด3วิธีนะครับ 3 วิธีนั่นเอง
สามวิธีโอเค อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งวิธี
อันนี้วิธีที่1นะครับวิธีที่2นะครับ เราเพียงแค่ กดปุ่มด้านท้าย นะครับจะมีปุ่มเป็นปุ่มกดตรงนี้ฮะนี่ตรงฝาท้ายนะครับ
อ่า
ถ้ารถไม่ได้ล็อกนะครับ เราเพียงแค่กด1ครั้ง นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้น ให้เราใช้งานได้ง่ายดาย นะครับ แล้วก็วิธีปิดเราก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่ built-in อยู่ในฝาท้ายนะครับเรากดแค่1ครั้ง ฝาท้ายก็จะปิด นะครับ แบบหน่วงเวลาให้เราเลยนะครับโช้คเป็นโช้คไฟฟ้านั่นเอง นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า รถล็อกอยู่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ถ้ารถล็อกอยู่นะครับเงื่อนไขคือกุญแจต้องอยู่ไม่ห่างจากตัวรถนะครับตีง่ายๆประมาณเอื้อมมือหนึ่งหรือประมาณ 80 เซนถึง1
มือหนึ่ง
เมตรนะครับ แล้วเราก็ มากดปุ่มที่เดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องกดค้างประมาณ3วิ นะครับในกรณีถ้ารถล็อกอยู่ นะครับ
คือถ้ารถล็อกอยู่เราก็ต้องกดสวิตช์ค้างจนกว่ารถจะส่งสัญญาณเตือนดังติ๊ดติ๊ด
ถูกต้อง นะครับถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดจาก ฝาท้ายโดยที่เราไม่ใช้กุญแจ ก็คือเราสามารถมากดที่ปุ่มฝาท้ายเขาได้เลยแต่ก็มี2เงื่อนไขย่อยออกมาอีกก็คือ1ถ้ารถล็อกอยู่คุณกดค้างประมาณ3วิแต่ถ้ารถไม่ได้ล็อกคุณสามารถกดได้1ทีประตูไฟฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นให้คุณได้
โอเคทีนี้ไปวิธีการเปิดฝาท้ายด้วยวิธีที่3
อย่างง่าย วิธีที่3นะครับขออนุญาต วิธีที่3จะอยู่ คอนโซลด้านหน้าของตัวรถนะครับสัญลักษณ์จะเหมือนอยู่ที่อยู่ในกุญแจนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้เพียงแค่คุณกดค้างเหมือนกัน3วิ ให้ตัวรถดังตึ๊ดๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดให้คุณอย่างง่ายดายเช่นกัน
อ่ะเดี๋ยวน้องเอลองปิดแล้วเปิดจากตรงนู้นอีกรอบนึง
และก็สามารถปิดจากคอนโซลด้านหน้าได้ด้วยผมก็เพียงแค่กดปุ่มฝาท้ายไฟฟ้าค้าง3วิ คือระยะเวลาการกดเนี่ย ให้เราประมาณการก็ได้นะครับแต่คร่าวๆประมาณ 2-3 วิให้ตัวรถมันดังสัญญาณขึ้นมานั่นเอง นะครับ
อ่ะ
เท่านี้ก็คือการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้าก็ง่ายๆมี3วิธีนะผมขออนุญาตทวนก็คือ1ใช้จากรีโมทนะครับ2กดปุ่มที่ฝาท้ายกับ3กดที่คอนโซลด้านหน้าด้านขวาข้างพวงมาลัยคนขับนั่นเอง
ก็คือเท่ากับว่าก็จะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็การใช้งานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะ
นะครับ ใช่ ใช่ก็คือการใช้งานที่หลากหลายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้โดยสารอยู่ก็สามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้หรือคุณจะเป็นผู้โดยสารที่ออกมาขนสัมภาระด้านนอกก็สามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ นะครับ
โอเค
อีซูซุก็ได้คำนึงถึงคืออรรถประโยชน์ที่แบบมันใช้งานได้ง่าย นะครับว่าโอเคแหละมีการใช้งานที่หลากหลายอะไรต่างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่านิดนึง
อ่า
นะครับ
ทีนี้ ตั้งค่านี่คือ
ครับ
ระดับในการเปิดปิดฝาท้ายถูกไหมฮะเพราะว่า
ถูกต้อง
บางคนส่วนสูงอาจจะไม่ได้สูงมาก
ใช่
ทีนี้ตั้งยังไงครับน้องเอ
ได้ครับนะครับปกติแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยสูงประมาณ175นะครับระดับมันก็จะพอดี นะครับแต่ระดับตรงนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดแล้วที่รถตั้งค่ามาทีนี้บางคนเป็นคุณผู้หญิงใช้นะครับหรือเป็นคนที่มีส่วนสูงไม่ได้มากนักนะครับแล้วอาจจะเอื้อมลำบากในการ หยิบจับฝาท้ายหรือแม้กระทั่งกดปุ่มนะครับมีวิธีการเซตอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอจะแนะนำให้ก็คือสมมุติว่าเราจะต้องการปรับระดับตัวตั้งค่าระดับฝาท้ายนะครับขั้นตอนแรกให้เรากดปิดฝาท้ายก่อน นะครับพอได้ระดับที่ต้องการเรากดหยุด นะครับพอได้ระดับที่ต้องการแล้วเรากดหยุดนะฮะแล้วเรากดปุ่มฝาท้ายค้างไว้นะครับจนกว่าจะมีเสียงสัญญาณเตือน2ครั้งก็คือปิ๊บปิ๊บนะครับประมาณ5วิ นะครับก็คือประมาณอยู่ภายใต้เงื่อนไข5วินาทีเนี่ยสมมุติว่าเรากดค้างไว้ปุ๊บมันจะมีสัญญาณปิ๊บปิ๊บดังดังก่อน1ครั้งแล้วก็เรากดค้างจนกว่าเขาจะมีสัญญาณเตือนดังค้างปี๊บดังๆ1ครั้งเท่ากับว่าตอนนี้
อ่า
ฝาท้ายไฟฟ้าเราก็จะสามารถเซตระดับไว้ที่เท่านี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต test นะ
อันนี้คือปิดนะครับ
ปิดก่อน
เดี๋ยวพอเราเปิด
จำระดับ
ฝาท้ายก็จะอยู่ระดับประมาณเมื่อกี้ประมาณ QA
ระดับประมาณสายตาผมนะขออนุญาต นะครับ
นี่เปิดขึ้นมาแล้ว
เปิดขึ้นมาแล้ว มันก็จะจำค่าไว้และก็จะอยู่ในระดับเดิมที่ผมได้เซตไว้นั่นเอง
ทีนี้ก็จะอยู่ระดับนี้ตลอดนะครับ
ถูกต้องนะครับและอีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็คือมันจะมีระบบ auto jam นะครับ
ก็คือกันหนีบคล้ายๆ
การหนีบนะครับพูดง่ายๆคือการหนีบสมมุติว่าผมปิดฝาท้ายไฟฟ้านะ แล้วเกิดผมเข้าไปยืนนะผมลองปิดนะ
เพื่อนแกล้งแบบเพื่อนแกล้ง
เหมือนเพื่อนแกล้งผมเก็บของอยู่อะไรอยู่แล้วเผลอเลยนะครับลองกดดู นะครับ เห็นไหมฮะพอฝาท้ายตัวนี้มันมีแรงต้านจาก คนหรือวัตถุที่มันปิดแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้มันก็จะหยุดระดับให้เรา
วัตถุหรือว่าอะไรก็ต่างๆ
นะครับทีนี้เดี๋ยวเอขออนุญาตว่าเมื่อกี้เราเซตระดับ ที่ระดับสายตาผมแล้วนะ
อ่ะฮะ
ถ้าเราจะ reset
การ reset
เพื่อให้ฝาท้ายไฟฟ้ากลับมาเป็นคืนค่าจากโรงงานก็คือระดับสูงปกติเหมือนเดิมทำยังไงนะครับเพียงแค่เรากดปุ่ม ปิดฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะแต่เรากดค้างไว้ ประมาณ7วินาทีนะครับหรือ ค้างไว้จนกว่ามันจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ลองดูนะผมกดแล้วนะ สุดท้ายแล้วพอเวลาเรากดเนี่ย พอกดครั้งแรกมันจะดังตึ๊ดตึ๊ด เรากดลากยาวจนมันดังค้างนะครับพอมันดังค้างเสร็จปุ๊บให้เรารออีกสักพักหนึ่งมันจะมีเสียงดังสัญญาณเตือน3ครั้งคือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเมื่อไหร่แสดงว่าฝาท้ายไฟฟ้าเราถูก reset คืนค่าจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะผมปิดนะเดี๋ยวผมปิดก่อน เมื่อกี้จำระดับเดิมที่ผมเซตไว้คือระดับค่าสายตาผมนะ แล้วผม reset ปุ๊บ ผมเปิดกลับมาเหมือนเดิม นะครับอันนี้ผมรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันจะไม่ได้อยู่ที่ระดับสายตาที่ผมได้เซตไว้แล้วเพราะมันรีเซ็ตคืนค่าจากโรงงานไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นไปอยู่ในระดับปกติมาตรฐานที่โรงงานได้เซตค่ามาไว้นั่นเอง
โอเคครับผม
นะครับก็จบไปแล้วฮะการใช้งานง่ายๆของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่มีอยู่ใน All New Isuzu Mu X ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับซึ่งจะมีอยู่ในเกรดตัว Elegant ในเกียร์ออโต้นะครับและในเกรด Ultimate อีก 3 รุ่นย่อยนะครับในเครื่อง 1,900 เครื่อง 3.0 และเครื่อง 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับที่มีจำหน่ายก็จะมีตัวฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้เป็นมาตรฐานมาจากโรงงานเลย
อ่า ครับผม ก็คือจะได้ฟังก์ชันตัวนี้มาเลยถ้าเกิดว่าเป็นเกรด
นะครับ ครับ
Ultimate ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มไปอีก
ถูกต้องถ้าตัวนี้มันเป็นเรียกง่ายๆคือตัวรองท็อปนะครับซึ่งฟังก์ชันกับตัวราคามันค่อนข้างคุ้มค่าในการใช้งานของมันอยู่แล้วแต่ถ้าใครต้องการความปลอดภัยที่เหนือชั้นนะครับและระบบตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงก็คือตัว
อ่า
ADAS นั่นเองนะครับที่เป็นจุดขายของเราก็จะมีอยู่ในรุ่น
อ่า
Ultimate ที่เป็นทางเลือกอีกรุ่นขึ้นไปนะครับหรือตัวท็อปนั่นเองนะครับผมยังไงถ้าดูแล้วสนใจนะครับขออนุญาตฝากแคมเปญไว้นิดนึง
ตอนนี้มีแคมเปญอะไรดีๆอะไรเด็ดๆบ้างครับน้องเอ
เด็ดๆเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.49% เท่านั้นเองนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวเราก็จะมีพร้อมบัตรกำนัล 20,000 บาทหรือประกันภัยชั้น1นะครับทีนี้โปรโมชั่นอื่นๆนะครับผมก็อยากให้ลองดูแล้วครับศึกษาเป็นทางเลือกนะครับลองสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นเข้ามาที่ผมนะครับที่ปรึกษาการขายที่ Isuzu Metro งามวงศ์วานนี้ยังไงโปรโมชั่นเราดีจัดเต็มจัดหนักแน่นอน นะครับผมแล้วก็ใครถ้าต้องการให้ผมรีวิวหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับไว้ในช่อง YouTube ผมได้เลย นะครับผมแล้วก็ยังไงฝากบริการของทาง Isuzu Metro นะครับทุกสาขาไว้ด้วยนะครับเริ่มที่แรกคือที่ผม Isuzu Metro สาขางามวงศ์วานนะครับและเราก็ยังมีสาขาราชพฤกษ์สาขาชัยพฤกษ์สาขาหัวลำโพงแล้วก็สาขา Isuzu Metro ออนไลน์นะครับที่มี ช่อง YouTube นะครับรีวิวรถหลายๆรุ่นรถแต่งซิ่งก็กำลังเป็นกระแสที่นิยมนะครับผมนะทีนี้ก็อยากฝากเรื่องของบริการหลังการขายไว้ด้วยนะครับ
ครับ
สามารถนัดเข้าศูนย์บริการล่วงหน้าได้นะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับเรื่องของการนัดเข้าศูนย์บริการด้วยครับผม
ใช่ครับผม ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ
ใช่ครับ
ตัวฟังก์ชันประตูไฟฟ้า
ครับ ครับผม
ด้านหลังของ All New MU-X นะครับผมแล้วไงก็ฝากให้น้องเอฝากช่องทางการติดต่อในช่อง
ครับ
YouTube ของน้องเอแล้วก็ Facebook Fan Page ด้วย
ครับผมขออนุญาตฝากเบอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเบอร์ติดต่อผมโดยตรงนะครับเพื่อสอบถามโปรโมชั่นนะครับบริการเรื่อง Isuzu อย่างครบวงจรเลยนะครับเบอร์ 0870141605 นะครับผมถากรชัยฤทธิ์ที่ปรึกษาการขายที่
ครับ
Isuzu Metro งามวงศ์วานที่นี้นะครับแล้วก็ส่วนฝาก Fan page ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับรูปรถสวยๆนั่นเองนะครับที่เพจโปรโมชั่น Isuzu Sale A นั่นเองนะครับ
อ่า
และก็ช่อง YouTube นะครับ Isuzu Sale A Review นะครับผมก็จะมีคลิปคอยรีวิวรถรุ่นต่างๆนะครับสามารถทิ้งคำถามหรือคอมเมนต์หรือสอบถามอะไรต่างๆเข้ามาได้เลย
ได้เลยก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะลง
นะครับ ครับ
Fan Page ไว้ให้แล้วก็
ครับ
channel ของน้องเอไว้ให้อีกหนึ่ง channel นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม Channel Double A Isuzu นะครับ
อย่าลืม Double A นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมที่คุณได้ติดตามนะครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารนะครับทั้งเรื่องการขายบริการหลังการขายทุกข่าวสารของ
ใช่ครับผม
Isuzu นะครับอย่างครอบคลุมเลย นะครับผม
เราจะอัปเดตเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับผมนะถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวเรากลับมาจัดให้ในคลิปหน้า
เรื่อยๆครับผม ครับ ได้ครับพี่เอนะครับผม
นะครับแล้วก็ไปเปรยไว้สำหรับคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่ารถในส่วนของตัว
ครับ
Ultimate มีมา
ครับ
เดี๋ยวเราจะจัดเต็มในส่วนของระบบ
เดี๋ยวเราพาลงสนามกัน
พาลงสนามเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งถนนจริงนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ไปดูซิว่าระบบความปลอดภัยในรถยุโรปที่อยู่ในรถญี่ปุ่น
ครับ
จะดีขนาดไหน
ถูกต้องนะครับคราวนี้
สำหรับ
test ตัวเป็นๆเลย
test ตัวเป็นๆเดี๋ยวเราจะออกไปนี่เลยสนาม
ครับ
Thailand Circuit นครชัยศรี
อันนั้นก็น่าจะมันอยู่นะโอเคครับผม
ไกลไปไหม <laughs> ไกลไปไกลไปนะครับผม ก็ฝากกันไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าในสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับผม